เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สิซิดปลาให้เบิ่ง
หย่อนลงซื่อ บ่ต้องซัก
เอาแล้ว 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 <laughs> เป็นได แบบจังครับแนวนี้ โอ้โห หย่อนลงกินคามือเลย อ่ะ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าคือเดิมครับ เบ็ดปลาดุกครับผม หมายทุ่งนาธรรมชาติอีกครับ สำหรับเหยื่อที่ได้มาตอนนี้คือขี้กระเดือน มากับหมอแคนฟอร์ดเด้ หมอแคนก็ใส่เบ็ดเป็นอยู่บ่ ขาดแคลน <laughs> ช่วงนี้ขาดแคลนเนาะ <laughs> หาเลาะเบิ่งหมายก่อนครับ หม่องใดเป็นตาเหมาะเป็นตาใส่ มาลุ้นกันมื้อแลงสิได้จักโตจักแต้ม บรรยากาศพุ้นล่ะ โอ้ คนมาใส่หลายครับมื้อนี้ ฝนตกเช้าใหม่ๆ เป็นจั่งใด เฮาคือบ่ใส่นี่ซั่น แถวนี้ ใส่ลงไปเลยนี่ เอ็ดนี่ แถวนี้ ลงไปเลยเฮา ไฮ่นาใหญ่แล้วนี่ นี่จองคันแดนไปเลย จองคันแดนไปเลยนี่ แล้วก็ บ่ นี่เฮาใส่คันแดนเลย เฮาสิได้ใส่สองฟากเด้ เออ เอานี่ละ นาเราปลาหลายอยู่แล้ว แล้วน้ำบ่ขาดจักเทื่อ มีฮอดผักติ
เอาคันนี้เนาะ
เอานี่ละ
เอ็น ย่างเบิ่งก่อนไป
เลาะเบิ่งซะก่อน
ย่างไป
มันจักน้ำมีตลอดแล้วนี่ เอามา บาดนี้ หลังแรกแหกหมานเนาะ สิเอาแถวนี้ละ แถวน้ำไหลนี่แหละครับ โอ้ย คักขนาดนี้ เป็นตามีปลามีโตอยู่บ่น้อนี่ ฮะ
ยามรอบแรกรอบสอง
คันเบ็ดไผซั่น
ถอยใหม่
คือปักไว้ คือบ่เสียบ เอาละครับพี่น้อง หลังแรกแหกหมานนะครับบาดนี้ เอาหม่องนี้ละ หลังแรกแหกหมานครับ คันเบ็ดก็หักตัวนี่ ลูกหลานหาอยู่หากินให้ได้หมานๆ เด้อ มื้อนี้เด้อ เอ้า ปลายังมาตอดแล้ว ไวว่าแท้ ปลาเข็งบ่เว้ย อันนี้ อันนี้ เออ ติดแล้วเว้ย เอ้า โอ้ย หลุด ห่ามันนี่ <laughs> โอ้
เอาปลาเข็งไปย่างก่อน
ขี้ดื้อขนาดเลย เอ๊ะ เอาใส่ไหมนี่ อ๋อ ปลาขี้ดื้อแท้นี่ หย่อนลงหัวปั๊บเลยนี่ เดี๋ยวนี้
หย่อนลง
สาสิดเอาเลย มึงเด้อ มึงเด้อ สิซิดปลาให้เบิ่ง
หย่อนลงซื่อ บ่ต้องซัก
เเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เป็นได แบบจังครับแนวนี้ โอ้โห หย่อนลงกินคามือเลย ปลาเข็ง โอ้ย คือขี้ดื้อแท้เนาะ เอาอีก เอาอีกจักบาดก่อน เอาอีกจักบาดก่อน เอาแล้ว เอาแม่ เอาแม่ เอาอีกแม่
เอาเลย
เอาอีกแล้วครับ โอ้โห แต้มที่ 2 โอ้ โอ้ กินแบบเลิกตัวนี้
ว่าสิตามเอาปลาเข็งไปย่าง สิได้ย่างอะดิ
โอ้ย
เถียงนาก็มีฟอดเอ้ย
แบบจังครับแนวนี้ โอ้
ข้าวแลงมาแล้วเว้ยฟอด
สิว่าเอาปลาดุกกันได้ ยังปลาเข็งเถอะ เอ้า หลุดมือลงน้ำซ้ำ โอ้ย ซิดเอาไหม ซิดเอาไหม
โอ้ย
เอาอีกจักตัว อีกจักตัว บางหันนี่หลุดมือตกน้ำ อีกตัวก่อน ตอดแล้ว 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 เอาอีกแล้ว มาแล้วครับผม โอ้โห แบบมัน <laughs> โอ้ คักคักคัก เดี๋ยวนี้ อีกครับ อีกตัวก่อน โอ้ คือสิหลายแท้ปลาเข็งนี่ เบิ่งมันสิหลายปานใด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ว้าย คักขนาด แบบมัน
แรกเลย
เอาอีก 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 เอาแล้ว โอ้ย บ่ติด โอ้ย เอาอีก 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 ต่อแล้ววะ อู้ บ่ติดเลย
เด็ดบาดนี้
<laughs> เอามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว แต้มที่ 4 เลยครับ โอ้ย คักคักคักแนวนี้ พอได้ปิ้งครับ ก่อนเอาปลาดุกเอาปลาเข็งก่อนครับ เอาเป็นพอปิ้งก่อน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว เอามันพอปิ้ง เอามันพอปิ้งครับ พอได้กินแลงครับ อาหารแลงใส่เบ็ดมื้อนี้ก็นี่ละ เอ้า คือบ่ตอดแล้ว
หญ้า
เอาตอดแล้วบ่
ว้าย ใส่ทองคำหมดแล้วเนาะ
ถืกแล้วบ่ ถืกแล้วบ่ คันบ่เอามาพี้เด้อ
ใส่ถุงเสื้อเฮ้ย
ใส่กระปุกขี้กระเดือนนี่ เซาถืกแล้ว เซาถืกแล้ว อ่ะ ปักไว้เลยบาดนี้ เอ้อ ไปใส่กันเลยครับบาดนี้
ใส่ไว้ซื่อเด้อ พอได้กู กูแล้ว
พร้อมใส่แล้วครับผม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว นี่ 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 สิเอานี่ เอาเลยนี่ นี่ เสียบไปตรงนี้ โอ้ เอาหญ้าออกจักหน่อยซะก่อน อย่าฟ้าวมายามเนาะ
โอ้ย ค่ำหมดแล้ว มายาม
อ้าว หมานๆ เด้อครับ หมานๆ เด้อบาดนี้ ได้อยากได้กิน
เอาไปตาเอาปลาเข็งให้เธอห้วย
บ่เบิด
เร็วนี่เด้อ ขี้กระดัก
มันหมานครับ
ปลาเข็งต้องมีปลาดุกไป
นี่แหละ หลังแรกหลังสองไปละ หลังสามตามมา เฮ็ดแล้วบ่ หลังสองครับ มันหกหลายก็ดึงหญ้าออกจักหน่อยครับ มามื้อแลงนี่ก็ยึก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  ห่างโพดบ่ จัดไปครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นยามมื้อแลงเลยครับ พุ้นล่ะ อีกทีมงานหนึ่ง พุ้นล่ะ หมอแคนฟอร์ดอยู่ทางพุ้น เอ้า ทางนี้ตอดแล้วคือกันเว้ย โอ้ ปลาเข็งคือเดือดแท้วะ ติดอะไรนั่นเอ็ด บ่ปลดเอาบ่
ยัง ยัง บ่ติดดอก
บ่
ออกมานี่ล่ะ
เอ้า โอเคครับ มื้อแลงยังมายามครับผม ช่วงนี้ปลาเข็งยังกวนอยู่ ครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดกันเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มาเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังไปถ่ายามมื้อแลง มื้อแลงก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน สิได้พอโตพอแต้มบ่นี่ครับ พู้นละ เบ็ด 20 กว่าหลังดอก ใส่พอได้ป่น แล้วล่ะบ่ หมอแคนแล้วล่ะบ่ ไปครับบาดนี้ ยามเบ็ดรอบแรกครับ ยามเบ็ดรอบแรกครับ เบิ่งว่าสิมีแต้มมีโตบ่ครับ แต้มโตนี่คือปลาดุกปลาค่อนะครับ ปลาเข็งนี่บ่นับดอก ปลาเข็งนี่คือสิได้หว่าง 20 กว่าโตแล้วล่ะ ปลาเข็งครับ เอา ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ ครับ สิพอได้ป่นได้แจ่วอยู่บ่มื้อนี้ หรือสิได้ปิ้งปลาเข็งบ่ หลังนี้มีอาการครับ หลังนี้มีอาการ มีอาการครับ หลังนี้ปลาหยังครับ โอ้ย ปลาหลดแล้ว <laughs> ได้ฮอดปลาหลดแล้วบาดนี้ เอ้า ปลาหลดก็เอาคือเก่า มีอาการครับ ยามเบ็ดรอบแรก ใส่ล่ะ เหยื่อไปใส่ล่ะ ยังมื่นอยู่ปลาอันนี้ก็ได้
อุ้ย ไปแล้ว
หลังนี้ก็มีอาการ หลังนี้ก็มีอาการครับ ให้ สจ.เอสเพิ่นเอาขึ้นเบิ่งครับ เป็นแนวใดครับ แต้มแรกครับผม ดุก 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 ดุกครับ แต้มแรก โอ้ย ของ เปิดของก่อน ดุกครับ แต้มแรกครับ แต่ว่าปลาเข็งอีกเพียบเลยในของ เบิ่งโลด ปลาดุกนาแท้ๆ นะครับ ตัวนี้ครับ โอ้ย นึกว่าสิบ่มีแต้มมีโตแล้วครับ ปลาเข็งอีกเพียบครับ ปลาดุกเพิ่งได้ตัวเดียว เอ้า หมานๆ ครับ มื้อนี้หมานๆ
ไซส์งามเนี่ย ดุกนา
ไซส์งาม ไซส์งาม ปลาดุกนา ดุกธรรมชาตินะครับ
ดุกใหม่ครับ
รอเบิ่งอีกครับ รอเบิ่งอีก มีอาการคือกันไว้ตัวนี้ ปลาหยังหลังนี่ ปลาหมอบ่ ปลาหมอครับ ปลาหมอ เอาเสร็จละ เอาเก็บเรียบครับ ได้ปลาดุกตัวเดียว ป่นใส่น้ำหลายๆ ตัวนี้ก็มีอาการอีกแล้วนี่ ปลาเข็งตายบ่ บ่ตาย ปลาเข็งแถวนี้ โอ้ หลายคัก ปลาเข็งมันสิเห็นเหยื่อไวเนาะ มันลอยเก่งเนาะ มากินก่อนปลาดุกเลย ข้างหน้าก็ได้ยินเสียง ไปเบิ่งกันนะ มีอาการอยู่บ่ โอ้ย เหลือคือเก่า ขี้กระเดือน
เสียงน้ำ
ไหนดูสิ สายเบ็ดคือมีอาการ โอ้ย หล่อนแล้ว นี่เบิ่ง สังเกตคันเบ็ดครับ คันเบ็ดแบบโกงครับ
โอ้ นี่
สิเป็นปลาหยัง โอ้ย เป็นปลาไหลน้อยครับ เป็นเอี่ยนน้อย อยู่เสย
มันน้อยซื่อดอก
<laughs> เอี่ยนน้อยซื่อดอกติ ตัวใหญ่มันบ่อยู่แล้ว อู้ เอา
ไปเต็ก ยินหา
คันเบ็ดเกือบหัก นึกว่าสิตัวใหญ่ติ เกี่ยวเข้าหญ้าเนาะ
โอ้ย
พู้นล่ะ โอ้ ตัวยาวเลยครับ เอ้า แบบนี้ต้องเอาไปซิดปลาโด เหมาะเลยส่ำนี้แม่นบ่ เอ้า
ฝาของให้พี่ปิดหน่อย เอา นี่
ตัวใหญ่เขาก็นับแค่หนึ่งครับ
มีสูตรเด้ กันจับอะไร นี่
ปลาหมอคางดำครับตัวนี้ครับ <laughs> เกือบตายไปแล้วครับ เอา เก็บศพคือเก่า หมานแต่ปลาเข็งนี่แหละ จนหนักแล้ว สิได้พอโลแล้วปลาเข็ง ปลาดุกเพิ่นจะเห็นแต้มเดียวนะครับ หล่อนดีขนาด หลังนี้ก็หล่อนอีกแล้ว แสดงอาการอีกแล้ว ปลาหยังครับหลังนี้ ปลาอะไร สจ.
โอ้ย
โอ้ย ปลาช่อนนะครับ ปลาคอล็อก <laughs> ยังบ่ทันเป็นปลาค่อปานใด ได้เลยเด้อ ปลาค่อใหญ่เด้อ มื้อนี้มันอาจสิบ่ใหญ่ แต่ว่ามื้อหน้ามันสิใหญ่อยู่ แต่มันบ่ใหญ่แล้ว มันถืกเบ็ดแล้ว นี่คือแล่นยังไง เสียงปลากินเบ็ดบ่ มันหมานครับ มันหมาน มื้อนี้หมานปลาเข็งขนาดครับ มื้อนี้ครับ ปลาหยัง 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 ปลาค่ออีกแล้ว เฮ้ย ปลาค่อน้อยอีกแล้ว เอา เอาคือเก่า นั่น สิได้ป่นปลาค่อนี่ ตัวแทนป่นปลาดุก ต้มป่นใส่นำกันโลด เออ เก็บผักแล้วทางพุ้นหมอแคนฟอร์ด ผักหยังเกาะ ผักอีแปะบ่
ผักป่นแปะ
เออ เก็บเผื่อให้เด้อ อู้ ปลาค่อ ปลาค่อ หลังนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ใสสวยครับ ป่นบูดครับ ป่นบูดครับรุ่นนี้ เหมาะเหมาะครับ ปนบูด ปนบูดรุ่นนี้ เอา มันๆ กำลังสิเมือครับ เก็บเบ็ด กู้เบ็ด <laughs> อิหยัง อู้ เห็นแต่หนวด เห็นแต่หนวด อู้ คือปักแน่นแท้บัดนี้ ดุก ดุก ดุกครับ
ดุกน้อย
โอเค วางลงนี่สิถ่ายรูป เอาแบบภาพนิ่ง เอ๊ะ นี่ จังหวะนี้ เอาแสงไฟออกแหน่จักหน่อย นี่ ได้การบัดนี้ครับ กำลังว่าสิเมือแล้วเด้นี่ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับบ้านครับผม สิว่าหมานก็ว่าได้ สิว่าบ่หมานก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป้าหมายคือปลาดุกครับ มันบ่ค่อยได้ปลาดุก ก็สิมีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาค่อครับ ปลาเข็งปลาค่อปลาดุกมีอยู่สองโตครับ เอา เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ มื้อหน้า สวัสดีครับ